ไม่ดู ตัวนี้อ่าค่อนข้างใหม่มากครับ ตัวนี้อ่ะผมขออนุญาตนะครับ มันจะมีหลายโทนนะนะ Snoop Dogg ตัวเนี้ยสังเกตไหมว่าตรงหน้านี่คือจะใหม่มากสีฟ้านี่ยังฟ้า ผมไม่แน่ใจว่าในกล้องชัดหรือเปล่า แล้วก็ตัวที่เป็นของแท้นะครับ ตัวนี้ตรงคอเห็นไหมป้าย จี อี เอ็ม Great จี อี เอ็ม น่ะ Great Entertainment Merchandising เนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยสีตรงขอบคอเนี่ยมันเหมือนจะไม่เหมือนกับตัว body คุณเห็นปะ
อืม
มันจะไม่เหมือนตัว body เพราะอะไรรู้ปะ
ยังไง
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า
<laughs> เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้มันจะคล้ายๆ Brockum
อืม
Brockum ก็จะเป็นแบบตรงหมอนคอเนี่ยมันอาจจะแบบเป็นคนละสีถามว่าทำไมตอบได้ว่าไม่รู้เหมือนกันก็ก็มันทำมาแบบเนี้ยนะครับ ก็คือมันอาจจะเป็นวัสดุคนละวัสดุกัน แต่สาเหตุเพราะอะไรผมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะแล้วก็ตรงนี้ต่อปีหนึ่งเก้าเก้าสามพอเป็น จี เอ็ม เนี่ยสังเกตไหมว่ามันจะเป็นคล้ายๆ Brockum เลยก็คือเห็นไหมมันวัสดุเดี่ยวแขนล่างคือล่างคู่นะมันจะเป็นคล้ายๆกับ Brockum เลยเหมือน Brockum เลยนะครับน่าจะน่าจะเป็นคือเครือเดียวกันในในในแนวของผมนะครับ แล้วก็ลองดูใบหน้าของ Snoop Dogg ดูใหม่มากครับ ชัดมากนะครับตัวนี้สวยมากเลยดูดิลายค่อนข้างเด่นนะครับตัวนี้ เป็นคนญี่ปุ่นที่เก็บของค่อนข้างดีนะครับ น่าจะเป็นคนที่ซื้อแพงซื้อเต็มเหมือนกันนะมาขายผมก็ ผมก็ต้องซื้อราคาดีนะเพราะไม่เขาก็ไม่ขายแต่ของเขาสวยจริงนะครับนี่ดู สังเกตว่าบล็อกก็จะไม่ได้ตรงๆนะมันก็จะมีแบบโค้งๆนิดนึงอะไรเงี้ยก็คือเป็นการทำให้เราได้รู้ว่ามันเป็นสกรีนที่เป็นสกรีนมือนะ beware of the dog นะตรงด้านหลังตรงนี้นะครับ สภาพดีมากใหม่กริบเลยนะครับ คือคนที่เขาแบบเก็บของสวยเราดูเราเราเรารู้เลยนะ